HCL Group ฮกเชียงล้ง สาขาศรีดอนไชย มีทุกสิ่งที่ต้องการ บริษัท HCL Group เชียงใหม่ เป็นศูนย์รวมของศูนย์กระจายสี และอุปกรณ์เครื่องมือช่าง ตั้งอยู่ใจกลางเมืองเชียงใหม่ อยู่ติดระหว่างแจ่งกะต๊ำกับศูนย์การค้าพันทิพย์พลาซ่าเชียงใหม่ HCL Group มีพื้นที่จอดรถสะดวกสบาย ด้วยสินค้าคุณภาพที่หลากหลายจากแบรนด์ชั้นนำทั่วประเทศ ในราคาที่ย่อมเยา สินค้ากลุ่มงานระบบประปาสุขาภิบาล สินค้ากลุ่มเครื่องมือไฟฟ้าและเครื่องมือช่าง สินค้ากลุ่มงานโครงสร้าง สินค้ากลุ่มสีและเคมีภัณฑ์ HCL Group เชียงใหม่ มุ่งเน้นเรื่องของราคา การบริการ การขนส่ง บริการแนะนำเทคนิคระบบสีที่เหมาะสมตามสภาพพื้นผิวหน้างานของลูกค้า และมีการบริการในเรื่องของการวัดความชื้นของสภาพพื้นผิวก่อนลงสี HCL Group ของเราเอาใจใส่ดูแลลูกค้าทุกขั้นตอน ภายใต้สโลแกน HCL Group ตอบโจทย์เรื่องบ้านด้วยหน้าร้านกลางใจเมือง มีทุกสิ่งที่คุณต้องการ
Very good.